ไป เดี๋ยวเราจะไป ไปถ่ายคลิปสาวนุ่นครับ มาเอา
ไปเลย โอ้ยตก
ดู
จับขาไว้เนมมันสิตก
ไอโทรมาอีกเนาะ บรรยากาศ เดี๋ยว เว้ย
รูดรูด
รุดดัก ไปโทรมาอีกเนาะ โอ้ย สัวหลาย โหล อยู่ตรงไหนตอนนี้ ออกไปทำไมประคำ เห็น เห็นคลองน้ำไหม นู่นก่อนเข้าหมู่บ้านน่ะ เออคลองลาดยางนั่นแหละ
ที่มันเป็นสี่แยกโคม
ที่มันเป็น มาประมาณสี่กิโลอ่ะ อืมแล้วก็จะเห็นรถรถนั้นจอดอยู่ข้างทางนั่นแหละไมตี้ มาเร็วๆ
มันคือการรถแบบ
สตาร์ทไปตัวเนาะรถมันนี่ไม่ติด น้องนุ่นกำลัง ดูเจจา
เมื่อยบ่อยย่างกับบักไก่แหม
ดู ดูเหอะ
จับขาเนี่ยมันสิตก ยกกระโดด มันจะตก เออ
ตัวเองยังกอดคอเขา
เขาสิตก
โอ้ยกูลำบากเลยเนาะ
คือดับมึง
โอ้ย มาถ่ายคลิปเขา แต่ขี้เกียจเดิน
มือมือ อยู่แต่ในทุ่งนาน่ะเออจะจับดาบ
อืม โอ้ย เบิ่งพี่น้องครับพี่น้อง
มึงสุดหน้าหน้าแหม
เราจะไป ถ่ายคลิป น้องนุ่น เอ่อ อัดเฟียง อัดฟางนะครับเดี๋ยว ผมให้มาดูเอ่อแคนนายี่แคนนากีตา คะนาที่ น้องนุ่นข้ามวันนั้น นี่ไง คะนานี่เนี่ย เนี่ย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 ไม่ค่อยสูงคะนาเนี่ย เร็วๆอีจืด นี่ วันนั้น วันที่เทข้าว นี่ นี่เห็นไหมต่ำๆเลย เอา โอ้ย นู่นพ่อขับรถ กระบะขนฟาง เอ่อนี่ขนเตรียมไปให้ พ่อน้องนุ่น น้องนุ่นนายห้อยนะ นี่นุ่นนุ่นลูกชาวนานุ่นนายห้อย อู้ อู้ อู้
รถกระน้ำยางแตก
ฮะ
รถกระน้ำยางแตก
อ้าว
ไม่ต้องให้พ่อประคับอ่าถอยให้นะผมบังคับให้
ทำไมอ่ะ
ต้องใช้สิบต่ออ่ะตอนตอนเราขึ้นเนาะ
อ้าวขึ้นได้ไหม ได้พอวินขนาดนั้น เอาทุกอย่างนะ เร็วกว่านี้นิดนึง เร็วกว่านี้นิดนึง นอนเร็วกว่านี้นิดนึง แอบไปนู่นอีก นุ่นหับทางให้นุ่น เอาช่องนี้ก่อนเด้อ ไป แอบไปนู่นหน่อย เธอไปโน่นเหยียบทำไมเธอไปโน่น เออ เร็วอีกนิดนึง เออ ไปเลยนี่ อย่าไปโน่นอีก ดูฟางด้วย ทำไมไม่ดูล่ะ ครับดูแต่ข้างหน้าถอย ถอยไป อีกถอยอีก ถอยอีกถอยอีก พอ เดินหน้า เบาๆ มันติดใช่ไหมน่ะ ปั่นก่อนว่าปั่นก่อนใส่เกียร์ว่างปั่นก่อน ปั่นไป เธอมานี่อีกว่ะ เห็นไหมเพราะนี่มันกินอ่ะเธอมานี่อีกนิดนึง นั่นแหละ เร่งเครื่องหน่อย เร่งเครื่องอีกนิดนึงเธอไปโน่น เร่งเครื่องอีก เธอไปโน่นอีก อย่าให้มันเหยียบฟางอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยก่อน ถอยถอย โหล อยู่ไหนนี่ เอาก็ปัก อู้ ถึงตรงไหนวะ ถึงตรงไหนแล้วนี่ตอนนี้